ก่อนจะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ like, กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้วยนะครับฟังที่ผมอธิบายในคลิปนี้คลิปเดียวนะผมเพื่อนๆก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆเลยครับ ใช้ได้ไปเรื่อยเลยนะครับผมจนกว่าเครือข่ายเขาจะไม่ให้ใช้นะอันนี้ก็เหมือนเป็นช่องโว่ช่องหนึ่งนะครับที่จะทําให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นเน็ตฟรีได้เนาะนี่นะครับความเร็วอินเทอร์เน็ตก็สวิงไปสวิงมาครับตอนนี้ผมก็ใชร WiFi จากเครื่องที่ผมใช้เน็ตฟรีอยู่นะครับเพราะว่าเครื่องที่ผมอัดคลิปเนี่ยไม่มีเน็ตอยู่แล้วนะครับผมโอเคเนาะนี่นะครับความเร็วความแรงก็สวิงไปสวิงมานะครับ โดยรวมนะผมผมคิดว่าไม่น่าเกลียดนะครับตอนแรกก็40กว่าเมกเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะผมโอเคเข้าสู่วิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีตัวนี้กันเลยครับโอเคผมก็จะให้เพื่อนๆน,นะครับผมไปให้ทั้งหมด2รหัสนะครับก็คือโปรหลักก็จะเป็น35นะผมรหัสหลักนะครับก็จะเป็น35เนาะแล้วก็รหัสลับอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น37นั่นเองนะผมตอนนี้เครื่องเอ๊ะสัมผัส อ่สัมผัสไม่ได้ก็คือ35กับ37นั่นเองนะครับผมจะให้ไปทั้งหมด2รหัสเนาะ3537นะครับไปอธิบายเพิ่มเติมกันครับ3537มันคืออะไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับผมนี่นะครับมันก็จะยาวหน่อยเนาะแต่เพื่อนๆค่อยๆฟังที่ผมอธิบายไปนะครับอาจจะดูยาวนิดนึ่เนะแต่เพื่อนๆไม่งงแน่นอน,นครับผมจะค่อยๆไล่ like ทีละสะเต็ปนะครับผมตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเทคนิคการใช้เน็ตฟรีตัวนี้นะครับผมเรียกมันว่าเทคนิคเปลี่ยนโปรบวรับเนฟฟ็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันเเลยะรรััับผมมซึ่่งงก็จใหหห้้ไปทด2สพือ ให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตได้นะผมเพื่อใช้วนเน็ตล้วเฟรเน,เน็ตฟรีไปเรื่อยๆเนาะนี่นะครับ ก็จะมีอ่ะโปรหลัก3 5มานะผมแพ็กเกจต่างๆจะเยอะมากเลยนะครับแล้วก็โปรเปลี่ยนนะครับ37เนะผม35กับ37เเนาะ37เป็นโปรเปลี่ยนนะครับแพ็กเกจให้มาน้อยนะผมแต่เลนได้ปกติเร็วแรงเหมือนกันเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะก็สําหรับเนลฟีตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะเพื่อนเพื่อสามารถใช้งานได้ในเครือข่ายโทรมบเอสเท่านั้นนะครับส่วนค่ายอื่นอนะผมไม่ต้องน้อยใจไปนะครับถ้ามีการอัปเดตใหม่ที่ค่ายที่แจ้งเข้ามาหรือผมรู้รหัสลับของค่ายอื่นนะครับผมก็จะามาทําคลิปแล้วก็สอนเพื่อนเอน,นได้เลยนะผมก็ตอนนี้ก็่วแมต นี่นะครับลองศึกษาจากคลิปนี้ไปก่อนนะกันนะครับผมโอเคครับก็สําหรับข้อแนะนํานะครับในการใช้เน็ตฟรีตัวนี้เนาะเพื่อนๆต้องไม่มีเงินในซิมสักบาทนะครับผมเป็นซิมเติมเงินแล้วก็เพื่อนๆต้องใช้แบบซิมเปล่าๆนะผมเป็นซิมที่แบบเปล่าๆคือไม่มีเงินไม่มีอะไรครับแล้วก็ ไม,มไ,นะไม่หมดอายุด้วยนะไม่หมดอายุด้วยนะมีวันใช้งานคงเหลือนะครับสาหรับรายเดือนนะ้องผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะ่ะสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับว่าเออถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยสามารถาใช้แพ็กเกจนี้ได้ไหมคือมันก็คือผมไม่แนะนําอะไรอย่างนี้ดีกว่านะแนะนําเป็นซิมแบบระบบเติมเงินอะไรงี้จะจะแบบสะดวกกว่าในการใช้เดตฟรีตัวนี้นะครับโอเคเนาะ สำหรับรายเดือนก็่อลองลองดูก็ได้ครับแต่ผมแนะนําเป็นเติมเงินแลกนนะการอมเติมเงินนะซิมระบบเติมเงินเนาะโอเคเข้าสู่ระบบแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยครับ <c oughs> นี่นะผมเงื่อนไขอย่างเดียวเลยครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดรับเน็ตฟรีได้วันละครั้งเนาะผมอา้าวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอา้าวทาไมกดรับได้แค่วันละครั้งแล้วทาไมแล้วถ้าแบบเออเกิดโปรเน็ตมันหมดระหว่างวันหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะทําไงผมเลยเกิดเทคนิคนี้ขึ้นมานะผมโอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคต่างๆนะผมขั้นตอนและเทคนิคต่างๆเพื่อให้เราสามารถเนี่ยเล่นเน็ตฟรีรับเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆไม่หมดระหว่างวันแน่นอนครับแค่ทําตามผมนะผมโอเคย้ำอีกครั้งว่าเปลี่ยนโปรโได้แค่วันละครั้งนะผมถ้าอยากเปลี่ยนอีกก็ต้องรอให้มันรีเซ็ตทุกๆหลังเที่ยงคืนนะผมทุกๆหลังเที่ยงคืนเนาะโอเคนะผม มาเข้าสู่วิธีการสมัครเลยครับอย่างแรกนะผมดูตามข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ตามผมเลยนะครับผมอย่างแรกโปรแรกที่เพื่อนๆต้องเริ่มสมัครนะครับในวันที่1นหรือวันเริ่มแรกนะ่วันที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆกดอันนี้เลยครับดอกจัน9 3้าดอกจัน3าสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับกดสมัครเวลาไหนก็ได้นะผมกดไปเลยครับกดไปเลยนะผมกดกดให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรากดเรียบร้อยนะ่ะมันก็จะขึ้นข้อความโปรโมชั่นมาแบบนี้นะครับ อดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าเซเลยมโทรออกมันก็จะขึ้นข้อความมาแบบนี้นะครับมันจะบอกว่าคุณได้ทําการเปลี่ยนโปรโมชั่นอะไรเงี้ยเรียบร้อยครับแล้วก็บอกนั่นนี่อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันครับไม่ต้องสนใจเนาะแล้วก็เลื่อนมาครับมันก็จะลวข้อความมาเลยนะครับมันก็จะให้แพ็กเกจ a c e b o o k ไม่อัน้นเรามานะครับเล่น a c e b o o k ได้ไม่อั้นนะครับแพ็กเกจเรียนฟรีแพ็กเกจดูยูทูบได้สองกิกนะครับแพ็กเกจเรียนฟรีละกันนะ้ออันนี้ก็เรียนฟรีเนาะ นี่นะครับแล้วก็แพ็กเกจเล่นเกมนะผม Rv Free Fire Call of Duty Speed Wip นะผมไม่อั้นเลยนะครับก็เล่นได้ปกติเลยนะครับเร็วแรงเหมือนกันนะผมแล้วก็แพ็กเกจเล่นเน็ตทั่วไปนะครับก็เซิร์ชเน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยก็เล่นได้ทั่วไปเลยครับ1กิกเนาะแล้วก็แพ็กเกจอ่าโซเชียลมีเดีย14แอปนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook, Line, IG, Twitter, Message, Instagram อะไรเงี้ยก็คือโซเชียลมีเดียทุกอย่างเลยครับแอปนะผมแล้วก็ได้ฟังเพลงผ่านจุกฟรีไม่อั้นด้วยนะผม แล้วก็แพ็กเกจฟรี Wi-fi นะครับฟรี free Wi-fi ไม่อั้นด้วยนะแพ็กเกจฟรีติ๊กตอกไม่อั้นด้วยนะครับมผมเลยให้ตัวนี้เป็นโปรหลักนะผมอันนี้สุดท้ายก็เป็นแพ็กเกจเรียนฟรีนะกันนะครับผมโอเคโปรแรกนะครับที่เขาให้เรามานะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามห้าสีเลี่ยมโทรออกครับเขาก็จะให้แบบนี้มาครับแต่ว่าสาเหตุที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับจริงๆเราจะใช้ไอโปรตัวเนี้ยหลายๆวันก็ได้นะครับจนกว่าเราจะหมดอะแต่ว่า คือที่เราต้องมีโปรเปลี่ยนนะครับเพราะว่าแพ็กเกจดู YouTube เนี่ยเขาให้เขาให้เรามา2 g กิกเองใช่ไหมแล้วก็แพ็กเกจเน็ตทั่วไปเนี่ยก็ให้เรามาแค่กิกเดียวนะครับถ้าถามว่าเพื่อนๆเ,เ,เนี่ยเล่นแค่โซเชียลมีเดีย a c e b o o k ไลน์ IG Twitter หรือ TikTok อะไรเงี้ยหมดก็เล่นได้ทั้งหมดโอ้สาวันก็กดรหัสใหม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรนี้ได้ครับแต่สําหรับตัวผมนะครับผมก็ใช้เน็ตเยอะหน่อยนะครับดู YouTube 2กิไม่น่าจะพอแล้วก็ แพ็กเกจเน็ตหนึ่งกิกเนี่ยไม่น่าจะพอผมเลยต้องมีแบบอาโปรเปลี่ยนเข้ามาด้วยนะครับโอเคเนาะในวันแรกนะครับให้เรากดอันนี้ไปแล้วก็เล่นเน็ตได้ตามปกติเลยครับในวันแรกเนาะเวลาไหนก็ได้นะครับพอเข้าสู่วันที่2เสร็จปั๊มนะครับไห้เพื่อนๆกดโปรเปลี่ยนได้เลยครับโปรเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆผมแนะนําเพื่อนๆว่ากดเวลา5้าทุ่มห้ในวันที่2นะครับโอเคนอเคนาะเพื่อนๆไม่งงนะครับสมมุติว่าเมื่อวันอ่า วันแรกนี้แล้วกันนะสมมติวันที่1น่ะสมมติวันที่1น่ะเพื่อนๆกดดอกจัน935ดอกจัน35ซีเลียมโทรออกเวลาไหนก็ได้เสร็จปั๊บใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่2เสร็จปั๊บในเวลา5้าทุ่มห้าสิบเพื่อนเพื่อนก็กดดอกจัน935ดอกจัน37สีเลียมแล้วก็โทรออกครับเพื่อใช้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะทำไมเราต้องสมัครเวลานี้นะครับก็เพราะว่าห้าทุ่มห้าสิบน่ะมันก็จะเข้าสู่วันที่สามแล้วใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่สามเสร็จปั๊บเนี่ยอีก อีกสินาทีก็เข้าสู่วันที่3ามแล้วเพื่อนๆก็กดกลับมา3ามห้าเหมือนเดิมเพื่อให้มีแบบแพ็กเกจเยอะขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าดอกจันเก้าสาดอกจันสามเจ็ีเียมโทรออกเนี่ยมันจะให้แพ็กเกจอะไรเรามานะครับนี่นะครับก็จะเป็นโปรของดอกจันเก้าสาดอกจันสามเจ็ีเียมแล้วก็โทรออกแล้วนี่นะครับกดโทรออกเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นข้อความมาคล้ายๆกันครับคนได้ทําการเปลี่ยนโปรโมชั่นนั่นนี่นะครับแล้วมันก็จะให้แพ็กเกจเน็ตเรามาทั้งหมด1 0กิกนะครับ สิบกิกเนาะถามว่าสิบกิกมันเยอะไหมมันก็เยอะครับแต่แพ็์โปรหลักอะไอโปรสามห้ามันเยอะกว่านะครับมันให้ทั้งแบบเออติ๊กตอกไม่อัน้นโซเชียลมีเดียสิบสี่แอปเล่นเกมไม่อัน้นอะไรเงี้ยคือผมคิดว่าไอสามห้ามันโอเคกว่านะครับผมเลยใช้สามเจ็ดนี้เป็นโปรเปลี่ยนเนาะนี่นะครับโอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดเสร็จปั๊บนะครับเปลี่ยนเป็นสามเจ็ดเสร็จปั๊บนะครับเพื่อนเพื่อน,เพ,อนเพื่อนก็สามารถกดกลับมาสามห้าได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเลยนะผม โอเคเนาะพอเข้าสู่วันที่สเสร็จปั๊มนะครับก็สามารถกดกลับมา3 5ห้าเลยก็ได้นะครับดอกจันก้าสามห้าดอกจันสามห้าสี่เหลี่ยมโทรออกครับก็ประมาณนี้ละกันน้อพอเข้าสู่วันที่4อ่าเพื่อนๆ่นนก็รอหทุมห0ิแล้วก็กด3 7เจดเหมือนเดิมครับเข้าสู่วันที่ห้าหลังเท่งคืนเป็นต้นไปก็กดเลยครับเวลาไหนก็ได้เนาะพอเข้าสู่วันที่6เหมือนกันครับ5้มห้านะครับผมก็กดไปเรื่อยเยคือทําอย่างนี้วนไปวนมาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าถามว่าเอ้าแล้วก่อน5ทุ่ม50เนี่ยเราสามารถกดสมัครได้ไหมจริงๆมันสามารถสมัครได้ครับอ่าเอาเป็นว่าสามารถกดไว้ก่อนนอนก็ได้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆขี้เกียจรอแบบ5ทุ่ม50แล้วแต่ว่าเฮ้ยจะนอนแล้วว่ะอะไรเงี้ยก็กดดอกจัน935ดอกจัน37เ่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกไว้เลยครับในวันที่สองเนาะ ก่อนนอนนะครับก็กดไว้เลยครับพอพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ค่อยกดกลับเปลี่ยนมา35นะผมเพื่อให้เรามีเน็ตเล่นได้เรื่อยๆอะไรนี้กันแล้วนะผมโอเคก็คือแค่วนแบบนี้ง่ายๆเรื่อยๆนะผมในทุกๆวันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเน็ตฟรีใช้ได้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับไม่ผิดกฎอะไรเลยนะเพราะว่าทางเครือข่ายเนี่ยเขาก็ให้เรามาอยู่แล้วนะผมคือไม่น่าจะมีปัญคือไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน,นครับในส่วนนี้นะผมคิดว่านะผมโอเคแล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเน็ตของเราหมดนะครับมันก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเราใช้เน็ตทั่วไปเนาะมนจมีข้อข้ออควาแงเตื โอเคครับผมก็แค่ทำวนลูปแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นในฟรีได้เรื่อยๆไม่อั้นแล้วนะครับตลอดชีพกันไปเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ละกันนะครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปของผมนะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนเนะชื่นชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลิปเนี่ยเป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนะครับเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีทุกปนี้ต้องขอกล่าวคขาว่าสวัดีครัับสสวดีครับ้วกันครส